ขอพระเจ้าอวยพรครับผมเชื่อว่าคำพยานที่พี่น้องจะฟังนี้นะครับจะหนุนจิตชูใจและเพิ่มความเชื่อความเข้าใจให้แก่พี่น้องนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นุ้ยธีรณัฐนะคะ อยู่ขอนแก่นคริสตจักรแห่งความโปรดปรานค่ะ วันนี้ จะขอ มาเป็นคำพยานเกี่ยวกับ การเข้ามารับเชื่อพระเจ้าค่ะ คือเดิม มีชีวิตที่รักเพศเดียวกัน ทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าการเข้ามา รับเชื่อ สิ่งนี้เป็น เรื่องผิดบาปมากๆแต่ก็โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์ การได้รับไฟ และก็อะไรหลายๆอย่างที่ได้รับจากพระเจ้าอะค่ะ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวข้าพเจ้าเอง ซึ่ง ครั้งแรก ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ความรักของเราที่มาคู่กัน แบบ ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะ ทีนี้ <coughs> พอหลังจากรับเชื่อแล้ว เลยทำให้เรา ต้อง ปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองทั้งคู่ ให้บริสุทธิ์ที่สุดค่ะ แรกๆที่ผ่านมาก็ก่อนมารับเชื่อเราก็อยู่กันแบบเพื่อน อยู่แล้ว โดยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันมานานหลายปีแล้วค่ะก็เลยคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอ แต่ เหมือนพระเจ้ามาบอกว่ามันยังไม่พอค่ะ เราจะได้ เห็น คำสอนในพระคัมภีร์ ทุกครั้งที่มาฟังอาจารย์เทศน์จะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้า น่าจะเป็น3 ครั้งติดต่อกันค่ะเราก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ๊ะ หรือว่าเรายังทำ ไม่ได้ 100% เรายังบริสุทธิ์ไม่พอ ก็เลยมานั่งคุยกันว่าเราคงต้องทำให้มันสะอาดที่สุดแล้วล่ะ เหมือนกับว่า คง ต้องแยกกัน เด็ดขาดหมายความว่าเรื่องความสัมพันธ์เดิมๆอะค่ะ เราเองก็ไม่รู้ว่าที่เราทำอยู่มันโอเคแล้วเราคิดว่ามันโอเคแล้วแต่มันไม่ใช่ค่ะ เหมือนกับเรามานั่งคุยกัน ว่าต่อไป เราจะ ไม่มีความหวงกันจะมีแค่ความห่วง พอหลังจากนั้นก็ พระองค์ก็ทรงสำแดงให้เห็นว่า ทำจริงนะทำไม่ได้นะ ก็เปลี่ยนให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ อีกฝ่ายหนึ่งก็มี มีผู้ชายเข้ามา วันนั้นแหละค่ะ ที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราเองเนี่ย ยังทำได้ไม่ 100% มันเจ็บปวดมาก เจ็บเหมือนแบบแทบจะขาดใจอ่ะ ก็เลย คืนนั้นก็เลย เฝ้าเดี่ยว แล้วก็ ทูลร้องขอพระองค์ขอกำลัง ขอพระองค์เสริมกำลัง ให้ลูกได้รอด จากความเจ็บปวดนี้ พี่น้องคริสเตียนหลายท่านที่รักเรา ก็ได้บอกอยู่ว่า อดทน เพราะว่า พระองค์ จะไม่ทรงทำให้เราเจ็บปวดเกินเรารับไหว จากวันนั้นก็เลยทำให้ เริ่มพูดภาษาแปลกๆได้ค่ะ ก็เลยอยู่ได้อยู่ เหมือนพระองค์มาช่วย ชำระจิตใจเราให้บริสุทธิ์ ก็เลยทำให้คิดว่า อ๋อนี่เองที่ได้ยินคำเทศของพาสเตอร์โนต บอกถึงรูปเคารพ รูปเคารพเดิมทีเราเข้าใจว่าเป็นเพียงแค่ พระหรืออะไร แบบเนี้ยแต่จริงๆมันก็คือสิ่งที่เราไปจดจ่อแล้วก็หวงแหน เราเลยรู้ว่า คู่ของเราเนี่ยเขาเป็นคู่เป็น รูปเคารพของเราเราต้องจัดการตรงนี้ให้เด็ดขาดเราต้อง ชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ที่สุดเพื่อที่เขาเองก็จะได้รับความรอดเราเองก็ได้รับความรอดทำให้ถูกต้องที่สุดตามพระคัมภีร์ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทรง รับลูกเข้ามา ในอ้อมกอดอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ลูกได้รับความรอด และจากนี้ต่อไปจะขอเดินตามทางพระองค์ชี้นำในทุกย่างก้าวค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบพระคัมภีร์ยอห์นบทที่14ข้อ6พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราพี่น้องครับพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเนรมิตสร้างเราเราไม่ได้มาจากลิง พี่น้องดูสิ่งต่างๆในโลกพี่น้องก็รู้ว่า สิ่งในโลกนี้มันมีความละเอียดอ่อนมากมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้โดยการระเบิดแต่มาจากการเนรมิตสร้างออกแบบโดยพระเจ้าและพระเจ้าก็สำแดงพระองค์เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วผ่านทางพระบุตรของพระองค์ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์พระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูพระองค์ทำการอัศจรรย์มากมายพระองค์ไปสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนรับความบาปความเจ็บป่วยคำสาปแช่งของเราบนร่างกายของพระองค์พูดง่ายๆคือพระเยซูถูกลงโทษแทนเราและพระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้ามีชัยชนะเหนือความตายอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากครับยอมรับว่าฉันเป็นคนบาปยอมรับว่าพระเจ้าสร้างฉันขึ้นมาฉันไม่ได้มาจากลิงยอมรับว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์ และรับความบาปของท่านไปและยกโทษบาปให้แก่ท่านอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า จอมเจ้านายเข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกจะติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ลูกจะเชื่อฟังพระองค์ จนกระทั่งลูกได้พบพระองค์ ในสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ เชิญฟังคำสอนชุดที่เรียกว่าข่าวดี ฟังคำสอน เรื่องสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงนะครับ อยากให้พี่น้องเติบโตไปในทางของพระเจ้า เดินกับพระเจ้าไปถึงวันสุดท้ายนะครับแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนและพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้แก่พี่น้องครับพระเจ้าอวยพรครับ